สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยภายใต้การบริหารงานของพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงหรือว่าบิ๊กออส สองวาระแปดปีใช้โค้ชทีมชาติชุดใหญ่ไปสี่คนจากซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองล่าสุดถึงมาโน่โพกิ้ง มาซาทาดะอิชิเป็นโค้ชคนที่ห้า หลายคนตั้งคำถามว่า นี่คือการเกาถูกที่คันหรือไม่นี่ไม่ใช่ต้นเหตุนี่คือปลายเหตุ กับการเปลี่ยนแปลงโค้ชอีกครั้งหนึ่ง กับการวนกลับมาที่เดิม แชมป์อาเซียน และฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ส่อแววว่าจะไม่ผ่าน ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับผมจะสรุปรวบรวม นะครับปัญหาทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นในวงการฟุตบอลไทยจากประสบการณ์ ติดตามได้ครับ ก็เป็นข่าวนะครับอย่างที่ทราบกันดี มาโน่โพกิ้งแยกทางกับ ทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับแล้วก็มีการแต่งตั้งมาซาทาดะอิชิอิเป็นโค้ชทีมชาติชุดใหญ่แทนที่เลยนะครับหลังจากเราชนะสิงคโปร์ไปสามต่อหนึ่งนักเตะก็เดินทางกลับประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยมีคนตั้งข้อสังเกตอยู่ สองสาม ประเด็นนะครับ อันแรกคือทำไมข่าวนี้ ออกมาจากเพจของผู้จัดการ ทีมชาติ มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำทำไมไม่ออกมาทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย นะครับแหมก็อย่างที่ทราบกันดีหลายคนอาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะครับว่า สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยภายใต้การบริหารทีมของพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วง หรือบิ๊กออสเนี่ย เขาให้สิทธิ์ ผู้จัดการทีมคือคุณนวลพรรณล่ำซำเนี่ยได้ดูแลทีมชาติชุดใหญ่ก่อนหน้านี้ก็เป็น ยู ยี่สิบสาม ด้วยใช่ไหมแล้วก็เป็นทีมชาติชุดใหญ่ นะครับก็เหมือนให้สิทธิ์ได้การบริหารทำหน้าที่แทนสมาคมกีฬาฟุตบอลไปเลยนะครับอ่า ซึ่งหลายคนก็โอเคอ่ะมันได้หรืออะไรต่างๆนานาเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเรื่องผู้จัดการทีมชาติแต่ที่แน่ๆ ก็อย่างที่จั่วหัวไว้นะครับ ตั้งแต่ การบริหารงานในครั้งแรกนะครับสมัยแรก ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองโค้ชคนแรกที่กระเด็นออกจากตำแหน่งนะครับก็แน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้วว่า โค้ชซิโก้เนี่ยไม่ไม่ใช่ ทีมงานของผู้บริหารชุดปัจจุบันมาจากผู้บริหารชุดเก่า นายก เก่าวรวีมะกุดีหรือว่าบังยีนะครับก็มองว่าอาจจะไม่ใช่คนของบิ๊กออสว่าบังยีแต่งตั้งมา แต่ต้องไม่ลืมนะว่าซิโก้เนี่ยเขาเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติ เป็นโค้ชทีมชาติ นะครับ เขาเป็นคนของประชาชน เขาไม่ใช่คนของใครไม่ใช่คนของบังยีไม่ใช่คนของใครก็แล้วแต่เขาเป็นคนของประชาชน คือไปมองอย่างนั้นเนี่ยผิดแค่มองตรงนี้ก็ผิดแล้วมองตรงนี้ก็เป็นการแบ่งแยกการทำงานแต่ไม่เป็นไรหรอกก็ โค้ชซิโก้ลาออกเองนะครับเพราะว่า แพ้ญี่ปุ่นในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสำคัญ สิบสอง ทีมสุดท้าย พระท่านนายก บิ๊กออสก็บอกว่าใครไม่อายผมอาย ประโยคแค่นี้สปิริตอย่างโค้ชซิโก้ก็อยู่ไม่ไหวเหมือนกัน ลาออกดีกว่านะครับ <laughs> นั่นก็เป็นเขาเรียกว่า infamous quote ของบิ๊กออสนะฮะ จากโค้ชซิโก้มาที่มิโลวาน รายวัช ผมเองก็เคยสัมภาษณ์นะ รายวัชก็สัมภาษณ์ที่สมาคมกีฬาฟุตบอลนี่แหละ รายวัชเองก็บอกว่า ก็ได้คุยกับโค้ชเฮงวิทยาเหล่ากุลเนี่ยในอดีตประธานเทคนิคยุคนั้นนะครับ ก็แน่นอนคนฟุตบอลคุยกันรู้เรื่องแล้วโค้ชเฮงก็มีส่วนในการการคัดเลือกรายวัช ซึ่งเป็นโค้ชระดับโลก พากาน่าไปฟุตบอลโลก ไปฟุตบอลโลกแล้วเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย ทำไมโดนหลุยส์โซเลสเอามือปัดบอลเนี่ย ได้จุดโทษแต่ยิงไม่เข้าอีกนะครับกาน่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะฮะทะลุทะลุไปรอบรองชนะเลิศโอ้โหยิ่งใหญ่อันนั้นโค้ชต้องบอกว่าใช้คำว่าตัวท็อประดับโลกรายวัช มาคุมทีมชาติไทย คุมไปคุมมา ก็เริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ขนาดแชมป์ อาเซียนคัพ นะหรือว่าซูซูกิคัพเดิมเนี่ย ยังตกรอบรองไม่ได้ชิง ฟุตบอลโลก รวมทั้ง ฟุตบอลเอเชียนคัพขออภัยฟุตบอลเอเชียนคัพสองพันสิบเก้าแพ้อินเดีย หนึ่งสี่ เรียบร้อยเลย มีการประชุมแล้วก็เอาออกไปแล้วโค้ชต่อยกิติศักดิ์ยอดญาติไทยกับโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์ สตาฟโค้ชเนี่ยมารักษาการแทน <laughs> ยังพาทีม เออเข้ารอบน็อกเอาท์ไปเจอกับจีน เราเล่นดีกว่านะใครชมช่อง เจ็ด เอช ดี เนี่ยผมก็พากเองแหละกับคุณวิรศักดิ์นินกลัด นะ แต่ก็เสร็จมาเชโลลิปปี้ใช่ไหมแล้วโค้ชต่อยโค้ชโชคก็มาทำคิงส์คัพ นะจากนั้นโค้ชคนที่สามอย่างเป็นทางการแล้วกัน อากิระนิชิโนะ โอ้โหนี่ก็ตัวท็อป ทำฟุตบอลโลกสองพันสิบแปดแทน วาฮิดฮาลีฮอสซิต โค้ช ชาวเซิร์ฟเนี่ยใช่ไหมบอสเนียนะอืม ซึ่งก็มีปัญหารอบคัดเลือกนี่ก็โดนวิจารณ์เยอะสื่อก็วิจารณ์ ญี่ปุ่นเล่นดูไม่ค่อยดีแต่รอบสุดท้ายเนี่ยอากิระเขาในฐานะที่เขาเป็นผู้ใหญ่และผู้หลักผู้ใหญ่ในสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประธานเทคนิคด้วยอะไรด้วย ก็ทำได้ค่อนข้างดีมากเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายไปเจอกับเบลเยียมก็มาคุมทีมชาติไทยโอ้โหแรกๆก็มีเสียงชื่นชม บางท่านก็เรียกครูอาจารย์นิชิโนะ สายดราม่าก็จะเป็นอาจารย์นิชิโนะอะไรต่างๆ ทำไปทำมาเอานิชิโนะกลายเป็น ถึงทางตันนะครับสุดท้ายก็แยกทางมาจาก ทีมชาติไทย ไปแบบดื้อๆเลยแล้วจริงๆนิชิโนะเขามาทำงานทีมชาติไทยเนี่ย เขามา <laughs> มาคนเดียวอีก อ่ะนั่นก็เป็นปัญหาส่วนตัวเขา จากนิชิโนะก็มาที่มาโน่มาโน่ก็พูดง่ายๆว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณนวลพรรณล่ำซำได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมนะครับมาดามแป้ง มาโน่ก็มีผลงานนะชัดเจน อาเซียนคัพ ซูซูกิคัพแล้วก็ต่อด้วยมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพนะสองสมัย นะครับ เออก็มีความสำเร็จ ในระดับทีมชาติไประดับอาเซียน ถึงล่าสุดก็ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสอง พอเสียท่าจีน สองหนึ่ง ชนะสิงคโปร์ สามหนึ่ง เสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะครับเรื่องการจัดตัวเรื่องอะไรต่างๆจนโดนแซวนะว่า เออ อะไรเขาเรียกอะไร influ pro license บ้างแฟนบอล pro license อะไรก็แล้วแต่นะเพราะว่ามาโน่ จัดตัวเหมือนที่แฟนบอลต้องการหรือ influ อะไรก็ต้องการ นะอันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะครับผมก็จะไม่ขอไปยุ่งตรงนี้มากมาโน่ก็เพิ่งจะ เสียตำแหน่งไปเรียบร้อยก็เท่ากับว่าเป็นคนที่สี่นะอย่างเป็นทางการ ที่บิ๊กออสนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลได้บริหารทีมนะครับ ล่าสุดก็คือมาซาดะอิชิจะเป็น คนที่ห้าแล้ว นะครับที่จะได้ทำงาน ในระยะเวลากว่าเกือบแปดปีเนี่ยนะของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ เอ่อ คำถามนะ ข้อสังเกต เรื่องของปลายเหตุต้นเหตุอะไรต่างๆเนี่ย เปลี่ยนโค้ชแล้วจะช่วยได้เหรอเพราะในเมื่อเราก็เคยมีโค้ชระดับ ไปฟุตบอลโลกพาทีมประสบความสำเร็จในฟุตบอลโลกอย่าง รายวัชแล้วก็นิชิโนะ อิชิอาจจะเก่งแค่ใน ฟุตบอลไทย ไทยลีก หรือเจลีก ใช่ไหม คุมทีมแชมป์เจลีกไปเล่น ฟุตบอลสโมสรโลกอะไรต่างๆอ่ะ กับถ้าเทียบกันกับทีมชาติมันไม่เหมือนกันนะโค้ชทีมชาติกับโค้ชสโมสรเนี่ยบอกคุณผู้ชมว่ามันไม่เหมือนกันนะโค้ชทีมชาติเนี่ยมันมีเวลาทำงานเนี่ย กับนักฟุตบอลเนี่ยเดือนหนึ่งเต็มที่ก็ถ้ามีนะก็คือเจ็ดวันถูกไหม ถ้ามี FIFA Day อะแล้วถ้าไม่มีล่ะก็ได้แต่ตะเวนไปนั่งดูนักบอลดูฟอร์ม อะไรต่างๆใช่ป่ะแต่โค้ชสโมสรมันทำงาน day ทำงานทุกวันนะ ใช่ป่ะทำงานทุกวันเลยมันรู้มันเจอนักเตะทุกมีเวลาในการทำงานนะครับแต่ว่าโค้ชทีมชาติมันเวลาในการทำงานมันไม่เยอะ เพราะนั้นมันต้อง ได้เรื่องเลยนะครับต้องมีไอเดียที่ชัดเจนต้องเลือกนักเตะที่ที่เหมาะกับไอเดียแล้วก็ทำงานตรงนั้น นักเตะที่ดีสุดอาจจะไม่ใช่ นักเตะที่อาจจะมาติดทีมชาติก็ได้นะ ในความคิดของโค้ชหลายๆคนในโลกใบนี้นะ นักเตะที่ดีสุดคือนักเตะที่เล่นเข้าระบบของโค้ชแล้วประสบความสำเร็จ เล่นแล้วชนะ เล่นแล้วมีผลงานนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะเพราะไม่ใช่ว่านักเตะที่ดีสุดมาเล่นเนี่ยมันอาจจะ จริงๆมันควรจะดีสุดอะถูกต้องแต่นักเตะที่ดีสุดอาจจะเล่นไม่เข้าระบบไม่เข้ากับเพื่อนอะไรเงี้ย มันก็ไม่ง่ายนะฟุตบอลมันเล่นเป็นทีมใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าอิชิเขาจะทำงานยังไงในเมื่อจากระดับสโมสรแล้วมาเป็นโค้ชทีมชาติเนี่ยไม่ง่ายนะรายวัฒน์เนี่ยทำทีมชาติมานิชิโนะทำทีมชาติมา ไปบนโลกด้วย แล้วมาเจอทีมชาติไทยก็มาเป็นไง จบข่าวนะฮะเพราะอิชิไม่เคยทำทีมชาติแบบเนี้ย แบบชุดใหญ่เนี่ย อ่ะนี่ก็ก็รอดูยังไม่อยากไปติติงอะไรมาก นะครับนั่นคือเรื่องของอิชินะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไว้คุยตอนท้ายแต่เรื่องกรณีผู้จัดการทีม ที่วิจารณ์ว่าทำไมต้องเป็นมาดามแป้งแต่งตั้งทำไมสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยไม่คิดจะทำอะไรนะครับ โดนวิจารณ์ว่าใส่เกียร์ว่าง นะศัพท์วัยรุ่นก็บอกปล่อยจอยแต่ผมใส่เกียร์ว่างใส่เกียร์ว่างนี่คือว่างไม่ทำอะไร งานสำคัญสำคัญอย่างเงี้ย นะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าพอเขาไปมอบบทบาทให้กับผู้จัดการทีมแล้วเนี่ย เขาก็มองว่าเฮ้ยไม่ใช่หน้าที่ผมแล้วผู้จัดการทีมต้องรับไปดิ คือผมพูดตรงนะว่าฟุตบอลยุคปัจจุบันเนี่ย ภายใต้การบริหารงานสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยซึ่งมีผู้สนับสนุนทีมเนี่ย ระดับสินค้าชั้นนำเนี่ย แบรนด์ดังๆอ่ะระดับประเทศ ระดับภูมิภาคระดับทวีปเนี่ย มาสนับสนุนสมาคมฟุตบอลเงินเยอะนะ แล้วบิ๊กออสเคยพูดตั้งแต่สมัยแรกว่า จะเข้ามาจับโจรเอ้ยไม่ใช่จะ เอ่อล้มเลิกระบบผู้จัดการทีมสมาคมมีตังค์จ่ายไม่จำเป็นต้องมาพึ่ง แล้วเป็นไง สิ่งที่พูดกลับคำหมด เอาแค่นี้มันก็เป็น ความไม่จริงใจ นะครับ หรือการทำงานที่ ขอไปทีของนายกอันนั้นชัดอยู่แล้ว คือระบบในปัจจุบันเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีผู้จัดการทีมผู้จัดการทีมของเรานะ ถ้าของฝรั่งเนี่ยอย่างที่ทราบดีก็มันจะมีอังกฤษประเทศเดียวแหละที่เขาเรียกหัวหน้าหัวหน้าใหญ่หัวหน้าผู้ฝึกสอนเนี่ยคือผู้จัดการทีม มีสิทธิ์ขาดในการวางแผนการซ้อม ตัดตัวแก้เกมอะไรต่างๆเป็นสิทธิ์ของเขาเพราะเวลาเขาไปเวลาผิดพลาดเขาไปคนเดียวรวมทั้งทีมงานก็อาจจะไปด้วยมีหัวหน้าผู้ฝึกสอนมาแต่งตั้งมาอะไรต่างๆประเทศอื่นเขาเขาจะไม่เรียกผู้จัดการทีมใช่ไหมแต่ของเราผู้จัดการทีมจะไม่เหมือนไม่เหมือนกาเร็ธ เซาธ์เกตแน่ เพราะผู้จัดการทีมของเราเนี่ย เขาไม่ใช่โค้ชไงแต่เขาเป็นคนที่มาดูแลรับผิดชอบจ่ายเงินบ้างดูแลเหมือนเป็น แม่บ้านให้สมาคม อะไรต่างๆอันเนี้ยในยุคปัจจุบันผมถึงได้บอกว่ามันไม่จำเป็น เราต้องแยกต้องตัดทิ้งไปเลยไม่จำเป็นแล้วก็มีหัวหน้าผู้ฝึกสอนเอาให้อิชิก็ทำไป ผู้จัดการทีมก็ไม่ต้องแต่ตอนนี้ผู้จัดการทีมก็เป็นคนตั้งนะเขาคงไม่ได้คือทีนี้ย้อนไปเมื่อเทียบกับอดีตเนี่ยหลายคนก็เอ้ยเมื่ออดีตยังมีเลย คือต้องเข้าใจว่าฟุตบอลไทยเนี่ยมันมันเริ่มจากการที่ มันไม่ใช่สมาคมกีฬาฟุตบอลไทยเนี่ยมันไม่ใช่สมาคมที่มีรายได้ นะครับเมื่อก่อนสปอนเซอร์มีมีใครบ้าง ใช่ไหมแล้วฟุตบอลลีกของไทยอ่ะ มันก็เป็นถ้วยกอถ้วยขอคองอฟุตบอลคิงส์คัพสโมสรน่ะ ฟุตบอลทีมชาติก็จะมีคิงส์คัพมีปีโอลิมปิกคัดเลือกบอลโลกอะไรก็แล้วแต่ นะครับเอเชียนคัพ แต่การมาเล่นทีมชาติเนี่ยเงินทุนมันน้อยก็เลยมีรูปแบบให้ผู้จัดการทีมมาช่วยจ่ายให้มาดูแลทีม คือสมัยผมเด็กๆเนี่ย ผมว่าแฟนบอลรุ่นห้าสิบขึ้นเนี่ยก็ต้องรู้จัก พี่น้อยอุดมศักดิ์อุชินเนี่ยโอ้โหโด่งดังชื่อเสียงโด่งดังนะ ไม่แพ้โค้ชเลยแต่ก็เหมือนกับมาดูแลทีมนะผู้จัดการ คุณไพโรจน์เปี่ยมพงษารเนี่ยยุคป๋าลอพลตำรวจตรีชลอเกิดเทศเนี่ยที่เป็นนายกสมาคมฟุตบอลนะ ใช่ไหมดูแล ดูแลทีมนั้นปัจจุบันคุณไพโรจน์ก็เป็นลักษณะเหมือนเอเจนซี่เป็นตัวกลาง ติดต่อทีมซื้อทีมในพรีเมียร์ลีกนู่นนะหลายๆดีลก็เกิดจากคุณไพโรจน์เปี่ยมพงษารนะฮะก็เคยเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยหรือสมัยเสี่ยทิฟฟี่นะที่ผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วหรือเฮียฮอที่ล่วงลับไปแล้ว พี่นันฮอแสงชัยอะไรเงี้ยพี่เคยเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมอะไรต่างๆ นะครับ พี่เกษมกาเซมนะฮะ แล้วก็มาที่ดังสุดๆเนี่ยคือพี่หอยธวัชชัยสัจกุลซึ่งตอนนี้ก็เรียนแฟนๆนะว่าพี่หอยในสุขภาพเนี่ย ก็ในวัยชราและทรุดโทรม นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่หอยด้วยในฐานะที่ก็เคยมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือฟุตบอลไทยนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยต้องผู้จัดการทีมผมว่ายังจำเป็นยุคก่อนนะเพราะรายได้สมาคมอะไรมันก็มีไม่เยอะเพราะฉะนั้นการได้ผู้จัดการทีมที่เป็นนักธุรกิจแต่ละคนเป็นนักธุรกิจหมดพี่หอยก็เป็นนักธุรกิจมาทำบอลจนเงินเนี่ยหมดตัวนะพี่หอยเนี่ยแต่ด้วย passion ด้วยความที่เป็นคนที่รักฟุตบอล นะนักเรียนเก่าสวนกุหลาบเนี่ยพี่หอยเคยเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมชาติไทยชุด Princess Cup ยู สิบสาม เมื่อก่อนจัดที่เมืองไทยเนี่ย ที่มีคุณสุชาติสิงห์สุมาลีเป็นผู้จัดการพี่หอยเนี่ยก็เป็นผู้ช่วยนะถ้าผมจำไม่ผิด นักเตะชุดนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่ในวงการโค้ชเตี้ยสะสมผู้ประเสริฐเงี้ยโค้ชง้วนสุรชัยจตุรพัฒนพงศ์ หรือที่เลิกเล่นไปแล้วพวกสุรพรชัยพวงไพบูลย์นะครับถาวรสุริยผลอะไรพวกเนี้ยเด็กปริ้นท์ นะครับ Princess Cup เด่นพงพงญาตินะ ดังๆอันนี้พลมารนนท์เนี่ยเห็นไหม พี่หอยก็น่าจะอยู่ในชุดนั้นก็คือคือพี่หอยก็รักฟุตบอลนะมาช่วยทำแล้วแนวทางพี่หอยก็เอออาจจะไม่เหมือนคนอื่นในการเป็นผู้จัดการทีมเพราะเขาเป็นผู้จัดการทีมที่เขารู้เรื่องบอลไง นะ แล้วชอบฟุตบอลมาก เขาสามารถจะแชร์ไอเดียกับโค้ชได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งปีเตอร์วิทใช่ไหม พี่หอยพูดถึงพี่หอยแล้วพูดถึงพี่ก้อง วิรัชชันพนิช คือต้องบอกตรงนี้เพราะว่ามันมันเป็นการทำงานของในคนยุคนั้นสามสิบปีที่แล้วซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยมันมีเงินไม่มากก็ต้องพึ่งบรรดานักธุรกิจที่มาช่วยดูแลแล้ว พี่หอย ผู้จัดการทีมมาดูแลเนี่ยเบี้ยเลี้ยงนักบอลทีมชาติเยอะกว่าสโมสร โหใครเก็บทีมชาตินี่ได้ถ้ามีชื่อติดทีมชาติเก็บตัวในเบี้ยเลี้ยงเนี่ย อืมนะ ก็เป็นก้อน แล้วก็มีเงินอัดฉีดอะไรต่างๆอันนั้นไอ้งั้นมันทำได้เพราะว่ามันเป็นยุคยุคก่อนซึ่งนักบอลไทยมันยังไม่ได้เป็นอาชีพไม่ได้เหมือนปัจจุบันที่มีไทยลีก เพราะระบบรูปแบบนั้นนะมันจำเป็น แล้วก็ทำได้ดีแล้วผมกล้าพูดว่า พอมีผู้จัดการทีมอย่างพวกนั้นในกลุ่มตั้งแต่พี่น้อยมาจนถึงพี่พี่หอยเนี่ย ผลงานมันดีชัดเจนนะอย่างที่สี่เช่นเกมสองสมัยของพี่หอยเนี่ยมัน ใครๆก็จำลูกยิงของโค้ชวังธวัชชัยดำรงตระกูลได้เห็นไหม ที่ราชมังคลาแล้วยิงเกาหลี แพ้ไปเลยเกาหลี คือมันมันได้แต่ตอนเนี้ย ผมพูดตรงๆผมก็ไม่เห็นด้วยนะตอนที่เขาแต่งตั้ง คุณนวลพันธ์ล่ำซำเป็นผู้จัดการทีมชาติเนี่ยเพราะว่าผมมองว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลยุคนี้เนี่ย รายได้เขามีฟีฟ่าก็มีเงินสนับสนุนให้ ผู้สนับสนุนหลักๆเนี่ยโอ้โหเห็นเปิดตัวกันเท่าไหร่ล่ะใช่ไหมกี่ร้อยกี่ร้อยล้านน่ะ ทั้งเครื่องดื่มทั้ง บริษัท รถอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเต็มไปหมดดูนะไปดู backdrop เอาแต่ยังมาตั้งผู้จัดการทีมเพื่อให้มาดูแลทีมชาติเนี่ยแล้วสมาคมไม่ทำอะไรเลย ตอนเนี้ย ก็ถือว่า มันผิด ผิดหลักการ มันมันเป็นหลักการแบบแบบเรามั้ง Thailand only ใช่ไหมมันไม่เหมือนจะไป พวกเราไปดูบอลพรีเมียร์ลีกมากเนี่ยดูบอลยุโรปมากดูแชมเปี้ยนลีกมากเราก็อาจจะไปเทียบดูทีมชาติเขามากไง แต่ของดีอ่ะในเมื่อเราจะเป็นฟุตบอลแบบเป็นมืออาชีพเราก็ต้องทำตามพวกมืออาชีพนะดูอ่ะยังเอาง่ายๆดูอย่างเจลีกญี่ปุ่นเงี้ย เขาทำอะไรกันเราก็เตือนทำตามแค่นั้นเอง แต่เราทำไม่ได้หรอก เพราะ อย่างที่ทราบกันดีเราก็ทำงานเป็นรูปแบบเป็นระบบไม่ได้แล้วที่สำคัญเราก็เอาคนที่มีความรู้มีประสบการณ์มีความสามารถ มีความรู้มีประสบการณ์ในด้านนั้นๆเนี่ยมาทำผมกล้าพูดได้เลยว่าในสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าตั้งแต่นายกมาสภากรรมการเลคงเลขาแล้วก็แล้วแต่เนี่ย คนรู้เรื่องฟุตบอลน้อยมาก คนที่รู้ฟุตบอลก็เป็นพวกเชิงเทคนิคก็ไม่ได้มีบทบาทอะไร ผมถามว่าตอนนี้ ประธานเทคนิค หรือรักษาการประธานเทคนิค ถ้าไม่ได้คนวงการฟุตบอลเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าเป็นโค้ชแดง ทรงยศกลิ่นศรีสุขใช่ปะ แล้วได้ทำอะไรมั่งอะ เขาก็ทำงานของเขาแหละแต่ว่าจะได้มีบทบาทไหมก็ไม่มีใช่ไหม เพราะนั้นนี่ก็เป็นเป็นจุดเป็นจุดบอดของสมาคมกีฬาฟุตบอล แห่งประเทศไทยนะครับ ได้คนที่ มีความรู้และประสบการณ์ในเรื่องของฟุตบอล อาจจะมีความรู้มีประสบการณ์เรื่องการบริหาร แต่ต้องทำงานกับเรื่องฟุตบอลไงเรื่องศาสตร์ที่ตัวเองอาจจะไม่คุ้น หรือมีความรู้น้อยมาทำมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ใช่ไหมอย่างอุ่นเครื่องกับจอร์เจียเอสโตเนียคิดไปได้ไง คือตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยบอกเลยว่าสโมสรเนี่ยไม่ควรเป็นจำเลยที่หนึ่ง ที่ไม่ปล่อยตัว เพราะสมาคมกับบริษัทไทยลีกก็ไม่ได้เอื้อเฟื้อให้สโมสรต้องปล่อยตัวนักบอลแถมดันไปมีโปรแกรมเตะกับทีมยุโรปทั้งทั้งที่ตัวเองจะเตะกับจีน แล้วดูจีนกับเกาหลีเตะกับทีมอาเซียนเพราะสองทีมนี้จะเจอทีมไทยและสิงคโปร์ ที่สองทีมนี้จีนเกาหลีเลือกเตะกับเวียดนามแล้วไทยไปเตะกับจอร์เจียก็เพื่อใช่ไหมอันนี้มันเป็นก็เรียกหรือว่าทำงานแต่ไม่มีใครด่าหรอกคนติดต่อยังยังไม่มีใครพูดถึงเลยว่าใครไปติดต่อ ทุกคนก็เงียบกริบกันหมด แต่เนี่ยคือการทำงานเนี่ยผมยังอยากจะถามว่าแล้วไอ้คนไปติดต่อเนี่ยมันปรึกษามาโน่ไหมหรือยังไง มันต้องเป็นโค้ชเป็นคนกำหนดแผนการซ้อมทุกอย่างส่วนคนที่มีหน้าที่จะก็ไปทำหน้าที่ของตัวเอง ถูกไหมล่ะผมว่าเนี่ยมันมีปัญหาเยอะเพราะนั้นอิชิอิ จะได้รับการสนับสนุนที่ดีจาก สมาคมกีฬาฟุตบอลและบริษัทไทยลีกหรือเปล่า อย่าลืมนะครับวันแรก หนึ่งมกราใช่ไหมไปเยือนญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็คือฮาสิ โค้ชโค้ชทีมชาติไทยเป็นญี่ปุ่นโค้ชญี่ปุ่นก็เป็นญี่ปุ่น เจอกันนะครับ ใช่ไหม ก็เรื่องหนึ่งแล้วเอเชียนคัพอีก แล้วก็ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับเกาหลีใต้สองแมตช์ ที่พูดตรงๆนี้นะ มีหลายคนบอกว่ายันเสมอได้นู่นนี่นั่น คือเราต้องมองความจริงเราต้องอย่าอย่าดราม่าหรืออย่าอวยกันเกินไป การันตีศูนย์แต้มทั้งสองนัดขึ้นอยู่กับว่าเกาหลีมันจะยิงมากยิงน้อย จีนเป็นไงก็ไม่รอด ใช่ไหมล่ะ ก็แค่นั้นเองผมว่าตรงเนี้ยแล้วก็อย่างที่บอกว่าเรามองไปแล้วข้ามไปแล้วเกาหลีใต้มองข้ามไปเลย เหลือจีนกับสิงคโปร์อีกสองนัดหกคะแนนเนี่ย เหลือเราเล่นที่มีโอกาสชนะสองนัดเนี่ยก็คือชนะจีนไปเยือนแล้วก็เจอสิงคโปร์ในบ้านใช่ไหม อันนั้นก็คือสิ่งที่ชีจะต้องเจอและเป็นการบ้านแต่ ก่อนหน้าที่ชีจะไปเจอกับพวกเนี้ย อิชิจะได้รับการ backup ที่ดีจากองค์กรลูกหนังหรือบริษัทไทยลีกมากน้อยขนาดไหน นะครับ อันนี้แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะฝากแล้ววันนี้ก็พูดค่อนข้างเยอะ นะครับ แต่มันก็เป็นข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น นะครับในวงการฟุตบอลไทย แม้ว่าผมเองก็ส่วนใหญ่ก็จะ ทำเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศ นะครับโดยหน้าที่ ทั้งที่ทรูวิชั่นหรือที่ ที เอ็น เอ็น หรือว่าที่ช่องเจ็ดอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเรื่องฟุตบอลไทยมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว นะครับ เพื่อนฝูงพี่น้องผมก็เป็นทั้งโค้ชเป็นทั้งผู้บริหารฟุตบอลไทย นะครับแต่ผมก็ยังดีใจนะคนกลุ่มพรรคพวกผมก็เป็นคนที่ตั้งใจทำฟุตบอลจริงๆนะครับรักฟุตบอลจริงๆแล้วเติบโตมากับฟุตบอลแล้วมีความรู้เรื่องฟุตบอล นะก็ดีใจตรงนี้ด้วยก็ให้กำลังใจทุกๆคนแล้วก็ให้กำลังใจอิชิด้วยนะว่ารุ่นพี่ รุ่นใหญ่อย่างนิชิโนะ ยังเอาชื่อมาทิ้งที่แม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ อิชิก็ ต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีนะครับแล้วผมก็ยังเชื่อว่า อิชิก็ยังเป็นแค่ปลายเหตุเพราะในเมื่อต้นเหตุ นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับอันนี้ยังไม่พูดถึงเรื่อง grassroots เลยนะเอาเฉพาะเนี่ยการบริหารจัดการทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย มันเป็นปัญหาเนี่ยนะ ก็ยังไงทีมชาติไทยเราก็ต้องให้กำลังใจนะ แต่เป็นห่วงแทนอิชินะครับเป็นห่วงแทน นะครับว่า จะ ไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ ตราบเท่าที่ เรายังมีหน่วย backup หน่วย สนับสนุนที่ ไม่พร้อมและไม่ดีอย่าง พอเพียง นะครับ อย่าลืมนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์ Jackie Channel พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ